ถือเป็นอีกหนึ่งงานคอนเสิร์ตที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับการจัดปาร์ตี้คอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่นะคะ HypeType Metaverse Concert คอนเสิร์ต Metaverse ครั้งแรกของคนไทยนะคะ ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ความมันแบบเหนือจินตนาการ ในรูปแบบออนไลน์ Metaverse Party Concert นะคะด้วยเทคนิคสุดล้ำในการทำโปรดักชันนะคะพร้อมขนทัพศิลปินชื่อดังมากมายทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ เข้าร่วมแสดงในปาร์ตี้คอนเสิร์ตดังกล่าวนะคะ โดยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ณ เซ็นทรัลเวิลด์ นำทัพความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ โดย สาม ซี อี โอ รุ่นใหม่ไฟแรงอย่างคุณอิฟกัญญวีนะคะ ซี อี โอ บริษัทพาโนอินดัสทรีจำกัด ที่ร่วมกับคุณมอสแล้วก็คุณทีนะคะ บริษัท เอ แพเน็ต จำกัด ก่อตั้งบริษัท เอ พาโนเทค จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผู้สร้างปรากฏการณ์ในการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้นะคะ พร้อมด้วยตัวแทนศิลปินไทย อย่างยังโอมแล้วก็เอบอร์ดแคทเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
มันเป็น inspiration ของคุณอีฟนะฮะ ที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตระดับโลกนะฮะ เราก็เลยมองว่าโมเดล business นี้มันดีมาก แต่ว่าอยากจะแข่งขันในระดับโลกได้เราก็ต้องดันไปให้สุดฮะ ต้องไปในระดับ Metaverse เลย มันแตกต่างแน่นอนครับ เหมือนว่าเราหลุดไปอยู่ใน world นั้นที่เราสร้าง scene ในจินตนาการของเราครับ แล้วเหมือนเราได้ไปเจอศิลปินที่เราชื่นชอบอยู่ในโลกใบนั้นเลยครับ
ค่ะสำหรับในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ เราก็เรียกได้ว่าเป็นงานระดับโลก เราได้รวมศิลปินนะคะ ระดับโลกไว้ด้วยกันนะคะ ในฝั่งของดีเจค่ะ เรามี Dimitri Vegas and Like Mike นะคะ ซึ่งเป็นดีเจนะคะ ติด top five ของโลก แล้วก็ยังมีดีเจ Wolfpack นะคะเอ็นจีไมค่ะสำหรับประเทศไทยเรานะคะ ส่งพี่เอบอร์ดแคสนะคะ แล้วก็คุณยังโอมนะคะ เป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมี guest อีกหนึ่งท่านที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ชาวอากาเซ่น้องแบมแบมนะคะ มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ เรียกว่ารวมตัวท็อประดับโลกนะคะ อันนี้คือใน first stage ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เตรียมติดตาม เดี๋ยวจะมี big surprise นะคะ ศิลปินอีกมากมายใน Metaverse ของเราหลังจากนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งบประมาณในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ คือทีมเราเนี่ยต้องใช้ทั้งเรื่องของการคิดค้นระบบ know how เทคนิคพิเศษต่างๆนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการทำเวิร์กช็อปที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวทั้งศิลปินเธอพี่เอบอดแคสแล้วก็ยังโอมเนี่ย ก็จะได้ไปเกาหลีกับเรานะคะ ก็ใช้ทุนสร้างนะคะในโปรเจกต์นี้ สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
อันนี้ยังไม่รวม variable cost ครับ ครับผม ครับ
เป็น start project ค่ะ
ครับ จะเป็น start for start for kick เดี๋ยวมันจะมีอีกมากเลยครับ ครับผม
มากกว่า ยี่สิบ ล้านคนครับ ที่จะอยากให้เข้ามาชมเข้ามาชมคอนเสิร์ตของเรา เพราะว่าเราจัดได้ เอ่อเข้าชมได้จากทั้งทั่วโลกเลยครับผม ใช่ครับระบบเราเราเรามีเซิร์ฟเวอร์ที่รับรองได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับ
ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงครับ
ดีใจครับก็ มันเป็นอะไรที่ใหม่นะ แบบว่าล้ำเลยอะ future แล้วก็ผมชอบอยู่แล้วอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ แล้วก็ Metaverse ผมก็เห็นศิลปินต่างประเทศเขาเริ่มทำกันมา และแต่ว่าไม่ยังไม่เยอะมีน้อยมากเลย ก็เป็นเกียรตินะที่ได้มาอยู่ในเอ่อคอนเสิร์ต Metaverse ที่เป็นของคนไทยทำด้วยนะ ผมว่าเป็นความภูมิใจของประเทศไทย ก็พิเศษนะ เพราะว่าเพลงเราเอ่อมีเครื่องดนตรีเยอะมากนะของผมแบบใช้เครื่องดนตรีแบบหลายอย่างมาก แล้วก็เป็นทำดนตรีใหม่หมดเลยฮะสำหรับงานนี้เลยครับผม
ดีใจมาก ๆ ครับเอ่อเหตุผลที่ดีใจเป็นพิเศษคือมันเป็นโอกาสให้เราได้นำเสนอดนตรีไทย และให้คนทั่วโลกได้เข้ามาเห็นใน Metaverse นี้ครับ มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผม โชว์เนี่ยพิเศษหนักกว่าปกติ เพราะว่าเอ๊ะทำงานกับทาง visual ทางภาพของทีม HypeType ด้วย ต้องการให้เพลงและภาพมัน sync ไปด้วยกันทุกวินาทีเลยตั้งแต่ต้นจนจบ มันเลยเป็นความพิเศษครับผม
ก็เมื่อกี้ขอเสริมคุณมอสนะคะ แล้วก็ขอฝากหลาย ๆ ท่านอาจจะกำลังสงสัยนะคะว่า เอ้ย Metaverse Concert คืออะไรนะคะ หลาย ๆ คนเคยได้ยินคำนี้มาเยอะ แล้วก็เห็นหลาย ๆ Metaverse มาเยอะแล้วนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้ง่ายให้เข้าใจอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะหลาย ๆ ศิลปินระดับโลกนะคะ ได้ทำ Metaverse Concert แต่ว่ายังไม่มีใครค่ะ ที่จะทำได้ถึงเท่าเรา ของเราเนี่ยคือไม่ได้ศิลปินว่าเป็นหน้าตัวการ์ตูนนะคะ แต่จะเป็นหน้าคนจริง ๆ เป็นตัวคนจริง ๆ ค่ะ สร้างฉากที่เป็นเหนือจินตนาการแฟนตาซีนะคะ ในชีวิตจริงค่ะ เราอาจจะได้เห็นคุณเอนะคะ แล้วก็คุณยังโอมเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีแบบนี้นะคะ แต่ในโลก Metaverse ค่ะ คุณอาจจะได้เห็นเขาค่ะ ขี่มังกร จากนั้นพุ่งออกนอกโลกไปทะลุยานอวกาศลงน้ำดิ่งลงเหว แล้วก็เล่นอยู่บนดาวอังคารนะคะ มันจะแฟนแฟนตาซีไซไฟเหนือจริงมากนะคะ เราเองก็อยากให้คุณนะคะได้ลองสักครั้งนะคะ ที่จะมาได้ลองประสบการณ์ Metaverse แบบนี้นะคะ และเชื่อว่าถ้าได้ลองแล้วอยากมาซ้ำแน่นอนค่ะ
นอกจากนั้นภายในงานแถลงข่าวนะคะยังได้ศิลปินคนพิเศษขวัญใจสาวๆทั่วโลกอย่างหนุ่มแบมแบม ก็อตเซเว่นแล้วก็ดีเจชื่อดังนะคะที่บินตรงมาจากเกาหลีใต้อย่างดีเจไฟเดย์แล้วก็ดีเจโอร่านะคะมาร่วมโชว์เรียกน้ำจิ้มภายในงานนี้กันอีกด้วย
아, 일단 그 코로나 때문에 오프라인으로 많이 많은 분들 못 만났는데 오늘 처음으로 이렇게 많이 만나게 돼서 너무너무 기뻤습니다.
ก็คือด้วยความที่โคโรนาทำให้เราไม่ได้เจอกันมานานก็วันนี้ที่มาเจอทุกคนก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
저희가 그 네 달 전에 태국에 와갖고 어 그 친구 친구 뱅크 통해서 에프이오를 알게 됐어요. 그래서 에프이오를 곡을 막 이것저것 듣다가 티팝에 관심을 갖게 되면서 어 케이팝과 티팝을 믹스하면 재미있겠다라는 생각이 들어서 그 리스트를 짰어요.
ก็มีการรวมกันระหว่าง K-pop กับ T-pop ค่ะ ก็มารวมกันแล้วก็กลายเป็นผลงานที่จะโชว์ในเร็วๆนี้ค่ะ
저희가 어, 태국 팬들에게 어, 아, 그거예요. 저희가 티팝을 준비해서 여러분들에게 좀 공감대를 형성하고 싶어서 그거를 많이 공부하고 있습니다.
ก็คือเตรียมไว้สำหรับ T-pop T-pop สำหรับคือให้ให้แฟนๆทุกคนได้ประทับใจก็คือเตรียม T-pop มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
어, 우리 HypeType Metaverse Concert 많이 많이 보러 와주시고 많이 많이 접속해 주시고 저희가 더 많은 퍼포먼스 준비하고 있으니까요. 많이 많이 기대해 주시면 감사하겠습니다.
ค่ะก็คือเขาได้เตรียมอ่าการแสดงไว้ให้แฟนๆชาวไทยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าร่วมด้วยความสนุกสนานและจอยด้วยกันค่ะ
และสำหรับแฟน ๆ ที่สนใจนะคะ เข้าร่วมในงานคอนเสิร์ตสุดล้ำ สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ อีเวนต์ป๊อป ดอท คอม หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ HypeTypeConcert ดอท คอม บอกได้เลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้สนุกแล้วก็มันเหนือจินตนาการแน่นอนค่ะ